มากันแล้ว ตอนนี้ คราวนี้มาเลือกตัวเลย พ่อ ก็อยากเปลี่ยนตัว อยากเปลี่ยนตัว
เลื่อนทำไมล่ะ
ไม่เลือกผิดตัว
ออกไปได้แล้ว
เอาพ่อเวลาพ่อเวลา รถน่ะ พอแล้ว เลื่อนขึ้นไปข้างบน เลื่อนมาอีกด้านนี้ด้านนี้เลื่อนไปนี้ เลื่อนด้านนี้ด้านนี้
อยากตายอะมึง
ไฟ ไฟ
อยากตายอะ
ไม่ ไปแล้วไอรอนแมนบุก
ใครส่ง
ไอรอนแมนบุกผู้หญิงไอรอนแมนไอรอนแมน
คุกกี้อะไรมาให้นาย
เอ๊ะ
โอ้โอ้
<laughs> โดนตัวเอง
ระเบิดเอง โอ้ตัวเล็กอะ
ไอรอนแมน
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
ผู้หญิงตัวเดียว แพ้ผู้หญิงตัวเดียวก็พอแล้วไอ้นายมึงอะ โอ้โห ตายตัวเดียวไอ้หนูอะไรอะ ยังไม่มาเลย เจอริวหน่อยโฮยูเฮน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  โฮยูเฮน
เอ้ย
โฮยูเฮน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 โดดได้โดดไปโดดได้โดดไปโดดได้โดดไปเฮ้ยโฮยูโฮยูโฮยูเฮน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 
ดึง ดึง ดึง
โอ้ยอยากฆ่าเลยมึงอะ ฆ่าท่าอะไรอยู่วะโฮยูเฮน นั่นแน่กลัวกลัว มานี่สิ หาพี่หาพี่เด้ ว้าว ไอ้กระจอก กระจอกยังไม่ถึงกรงเล็บกูเลย
โห
เป็นไง
ไงเลือกตัวผิดตัว
พอใช้ตัวเดียวก็พอแล้ว
โห
อ่ะฮะ
ผู้หญิง
เอาไม่กล้าผู้หญิงเหรอ มึงไม่กล้าผู้หญิงเหรอ
โอ้โหผู้หญิงเต็มเลยอ่ะ
เออ ไม่กล้าผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงชูนิ้วฟักยูอีก
ฮะ
โอ้โห
เออ
มันกำ
เออ
มันกำ
เจอผู้หญิงก็พอแล้วคนอย่างมึงอะไอ้จอก
หมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อะไรอะไร
โอ้โห
ขาเร็วกว่ามาดิเข้ามาดิพุ่งมาดิ โอ๊ยไอ้เชี่ย อะไรหนูอะไรหนูทำอะไรพี่ โอ๊ยไปเตะเตะเตะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้ามา เตะเข้ามาสิเข้ามาหาพี่เหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ้าวกูเปลี่ยนตัวได้ไงวะเนี่ย โอ้ยมานะมาตาย
โซลิเกต โซลิเกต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 อ่ะ
โซลบลิ้นโซลบลิ้น
โอ้ยเหี้ย อุ้ย ท่าเหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ
ยิงบนเลยเหรอ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
โอ้ยโอ้ย ถอนกลับ
อ้าว
อะไรนู่นละตัวเดียวทำโซ่อะโซ่เหรอ
อ้าว กัปตันอเมริกันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย มึงสู้ท้าเตะกูได้ไง มึงสู้ท้าเตะกูได้ไง โอ้โห เหลือผู้หญิงโก้ฆ่ากูเหรอมึงฆ่ากูเหรอมึงฆ่าไม่
หมาหมา
ไม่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  มึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ถ้ามันต่อยอลังการ
โอ้โหโอ้โห
ไม่รู้เนี่ย
ไอ้กระจอก
ก็เคยใช้ตัวนี้อยู่เนี่ย
ไอ้กระจอก
นายบอกว่าถ้าอลังการเลยนายบอกนะ ถ้าอลังการสุดๆตุ้มนายแพ้แก๊ก
แมวมาแล้ว แมวเจอเสือหน่อยดิ ครบ
ส่งไปให้ละ
โอ้โห ลืมไปถ่ายคลิปอยู่
แพ้หมดเลยนะถ่ายคลิปอยู่อะ
ถ่ายคลิปอยู่นี่แพ้ แล้ว
เจอฝาตีนแมวเสือแพ้นะ
โอ้ อุ๊ย โอ้โห โอ้มันมาดูเว้ยคราวนี้ เฮ้ย
นายมันกดมั่วนี่นะ
โอ้โหมาดูว่ะ
โหอันนี้แรงไว้อีกอันนี้แรงไม่เข้าท่า โอ้โห โอ้โหเสือตาย ฮ่า ตัวพ่อโคตรเล็กเลย
โอ้
โอ้ย ตบมือก่อนตบมือ นี่ตบมือแล้ว
ตบมือทำไมนาย ชอบใจเหรอ
โอ้ my god ไปหยิบดาวมา
แม่งเอ้ยคนไทย
น็อก น็อกตัวเดียวน็อกน็อกเลย น็อกเลย เจอฮักน็อกเลยอย่างนี้ฮักน็อกเลยอย่างนี้
อุ้ยแม่งช่วยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บินแล้ว โอ้ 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 นี่กลางมาใช่ไหมโอ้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 สายฟ้าแลบสายฟ้าแลบ สายฟ้าแลบ เงียบ ตาย โอ้โห โอ้โหจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แพ้ผู้หญิงนะคะ